สวัสดีครับช่างเบิร์ดนะครับสอนซ่อมเครื่องชงกาแฟนะครับวันนี้พามาดูเครื่องอีกแล้วนะครับเป็นเครื่อง นี่นะครับตัวนี้ได้รับความนิยมทีเดียวนะครับเป็นเครื่องจากอิตาลีนะครับเป็นยี่ห้ออะไรครับ Lira นะครับ BFC นะครับ สอง จี เป็นแบบ multi boiler นะครับสอง boiler ชงนะครับอีก boiler อีก boiler หนึ่งนะครับตัวใหญ่ สำหรับ steam แล้วก็ต้มน้ำนะครับใช้น้ำร้อนนะครับเรามาดูกันนะครับคุณสมบัติเยอะเลยแน่นอัดแน่นมากตัวนี้นะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับร้านที่มีขนาดกลางนะครับขนาดกลางเป็นที่นิยมทีเดียวนะครับตัวนี้มาจากอิตาลีเครื่องอิตาลีแน่นอนนะครับได้รับความนิยมมากมาย เพราะว่าคุณสมบัตินะครับต่างคนก็รู้อยู่แล้วนะครับหลายๆคนชื่นชอบนะครับแข็งแรงอะไรหาง่ายนะครับทนทานใช้ได้ยาวนะครับชั่วลูกชั่วหลานเลยถึงแม้ว่าเราอาจจะเลิกกิจการไปแล้วสามารถที่จะ ขายต่อหรือว่าแนะนำให้คนอื่นใช้มันสามารถที่จะมีราคาได้ด้วยนะครับวันนี้นะครับช่างเบิร์ดจะพามาล้างเครื่องนะครับเราแกะให้ดูกันเลยนะครับว่าการล้างเครื่องเนี่ยล้างตะกัน overhaul เครื่องที่เราเรียกกันทั่วไปนะครับมันต้องทำยังไงบ้างนะครับตอนนี้ช่างนะครับแล้วก็ช่างเบิร์ดได้ แยกชิ้นส่วนต่างๆออกมาเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันนะครับแล้วก็ดูคุณสมบัติต่างๆของเครื่องชงกาแฟตัวนี้นะครับ Lira BFC นะครับหรือว่า BFC Lira สาม boiler นะครับ multi boiler ทีเดียวนะครับแล้วก็สามารถที่จะควบคุมอุณหภูมินะครับแยกอิสระซ้ายขวาได้ด้วยนะครับเยี่ยมทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณสมบัติและก็รายละเอียดต่างๆนะครับ นี่ครับให้ดูกันเลยทีเดียวนะครับนี่ถอดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าขั้นตอนวิธีการถอดนะครับจะยากนิดหนึ่งนะครับยากนิดหนึ่งตัวนี้นะครับตัว BFC นะครับตัวฮีเตอร์ตัวนี้จะกินไฟอยู่ที่ สูงสุดก็ ห้าพัน วัตต์นะครับตัวหม้อต้มใหญ่เลยเห็นไหมครับนี่สภาพหม้อต้มใหญ่ตัวนี้นะครับหม้อต้มใหญ่เป็นตัว steam แล้วก็ขอน้ำร้อนแล้วก็ตัวชงนะครับ หม้อต้มตัวชงจะแยกอิสระซ้ายขวานี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แรงไฟอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับฮีเตอร์ลองแกะมาดูนะครับนี่เห็นไหมครับอันนี้ถอดเรียบร้อยแล้ว สภาพภายในนะครับใช้งาน ตัวนี้ก็สองปีกว่าแล้วนะครับเป็นเครื่องใหม่มาเลยก็ต้องการที่จะล้าง overhaul ครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้ดูสภาพนะครับของหัวชงเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเราไม่ล้างนะครับนี่ ส่วนหนึ่งของตะกันที่มันอยู่ในตรงหัวชงนะครับก็จะทำให้กลิ่นและรสชาติกาแฟมันเพี้ยนเปลี่ยนไปไม่เหมือนอตอนที่เราซื้อมาใหม่ใหม่ๆนะครับตัวนี้ตัว flow meter เห็นไหมครับมี นี่ตะกันเกาะอยู่เยอะทีเดียวนี่เราแยกไว้ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับด้านขวา มาอยู่มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับตรงนี้หัวชงเห็นไหมครับนี่ เห็นสภาพตะกันไหมครับที่มันเกาะคือถ้าเราดูจากสภาพภาพภายนอกจะดูไม่ออกนะครับต้องแกะออกมาดู ตัวนี้นะครับตะกันเกาะตรงหัวชงเยอะมากครับนี่ ที่น้ำที่มันไหลผ่านที่จะลงไปกลั่นกาแฟนะครับ ตรงนี้ boiler อีกตัวหนึ่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ถอดเรียบร้อยแล้วเห็น ฮีเตอร์นะครับที่อยู่ภายในนี่สภาพ ก็ชิ้นส่วนต่างๆ การ overhaul เครื่องหรือล้างตะกรันต้องถอดออกมาแบบนี้นะครับ ถึงจะล้างภายในได้หมดนะครับ นี่ตัวเครื่องนะครับ นี่ตัวเครื่องก็จะมี ปุ่มนะครับ ปุ่มสวิตช์ select switch ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ก็คือปิดเครื่องนะครับหนึ่งก็ warm ระบบน้ำสองก็คือฮีเตอร์ต้มน้ำนะครับสามก็คือเร่ง speed ขึ้นมาหน่อยนึงเพื่อให้ความร้อนมันเต็มที่นะครับ ส่วน ตัวหน้าจอ display เล็กๆ ตัวนี้ก็จะแสดงสถานะนะครับ ว่าขณะเครื่องทำงานอยู่มันทำอะไรอยู่นะครับ แล้วก็ตัวควบคุมอุณหภูมินะครับ ถ้าเราเปิดเครื่องตัวนี้มันจะเป็นจอสี แดงๆนะครับ เป็น แอล อี ดี โชว์ขึ้นมาว่าอุณหภูมิของหัวชงด้านซ้ายเท่าไหร่ด้านขวาเท่าไหร่ มันสามารถที่จะตั้งแยกอิสระได้เลยนะครับ นี่คุณสมบัติเด่นทีเดียวนะครับของเครื่องชงกาแฟตัวนี้ มาดูตัว มอเตอร์นะครับ ตัวนี้ตัวตัวมอเตอร์ตัวขับ ดูภายด้านหลังนี้นะครับ ที่เราแยก ถอดออกเรียบร้อยแล้ว ตัวตัวนี้ตัว pressure นะครับ pressure stat ที่ควบคุมอุณหภูมิ หรือว่าตัวทำความร้อนของฮีเตอร์ นะครับที่อยู่ภายในนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับว่ามันมันเป็นยังไงวิธีการล้างและว่าคุณสมบัติของตัว บี เอฟ ซี ตัวนี้มันก็น่าใช้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มองหาเครื่องอยู่ หรือว่าต้องการล้างเครื่อง overhaul เครื่องนะครับ